ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Ride Culture และในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถที่พิเศษมากอย่าง Mercedes C สามร้อย รถรุ่นนี้เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสมรรถนะ ความหรูหราความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับคนที่ชื่นชอบความประณีตความหรูหราและความสนุกในการขับขี่ C สามร้อย คือรถที่สะท้อนตัวตนของ Mercedes-Benz อย่างแท้จริงในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียดของ Mercedes C สามร้อย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีและประสบการณ์การขับขี่ที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นในคลาสของมัน Mercedes C Class ถือเป็นหนึ่งในซีดานหรูที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด และ C สามร้อย คือรุ่นที่แสดงให้เห็นถึงความสมดุลในทุกด้าน ตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ภายนอกสะกดสายตาด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว กระจังหน้าที่โดดเด่นไฟหน้าเลดและรูปทรงที่ทันสมัยซึ่งทั้งสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน สัดส่วนของตัวรถถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อสร้างความมั่นใจทุกครั้งที่ขับบนท้องถนนทำให้รู้สึกถึงความพรีเมียมและความใส่ใจในรายละเอียดที่ Mercedes ตั้งใจมอบให้ เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงงานฝีมือที่ยอดเยี่ยมของห้องโดยสาร C สามร้อย ที่ตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังสุดหรูการตกแต่งด้วยไม้หรืออลูมิเนียม และดีไซน์ที่ล้ำสมัยห้องโดยสารถูกออกแบบให้เน้นผู้ขับขี่เป็นหลักมาพร้อมไฟ ambient light ที่ปรับได้ตามอารมณ์เบาะนั่งที่สบายรองรับสรีระและพื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศที่ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำเพื่อความสบายตลอดการเดินทาง เทคโนโลยีคือจุดเด่นอีกด้านของ C สามร้อย มาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Mercedes-Benz User Experience รุ่นล่าสุดที่ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้วผ่านหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แผงหน้าปัดดิจิทัลและระบบสั่งงานด้วยเสียงฟังก์ชันต่างๆ เช่นระบบนำทางเพลงการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและชาญฉลาด ระบบยังสามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับและปรับตามความต้องการของแต่ละคนในด้านสมรรถนะ Mercedes C สามร้อย ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบที่ให้กำลังทั้งแรงและประหยัดน้ำมันการเร่งเครื่องที่นุ่มนวลการควบคุมที่ตอบสนองฉับไวและระบบเกียร์ที่ลื่นไหลทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองบนทางหลวงหรือเส้นทางคดเคี้ยวระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนมาให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีทำให้การขับนุ่มนวลแต่ยังคงความคล่องตัว ผู้ขับยังสามารถเลือกโหมดการขับได้หลายแบบ เช่น Comfort Sport และ Eco เพื่อปรับให้เข้ากับสไตล์การขับและสภาพเส้นทาง ด้านความปลอดภัย C สามร้อย มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับและเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบตรวจจับจุดบอด Lane Keeping Assist และระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน Mercedes ขึ้นชื่อในด้านนวัตกรรมความปลอดภัย และ C สามร้อย ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมอบความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ประสบการณ์การขับ C สามร้อย จึงไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่คือการเพลิดเพลินกับทุกช่วงเวลาบนท้องถนน ห้องโดยสารที่เงียบการขับที่นุ่มนวลฟีเจอร์หรูหราและสมรรถนะที่มั่นใจทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความพิเศษ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือความคุ้มค่า C สามร้อย มอบสมรรถนะที่สปอร์ตแต่ยังคงความประหยัดน้ำมัน จึงเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานประจำวันและการเดินทางไกล วิศวกรของ Mercedes-Benz ตั้งใจออกแบบให้รถรุ่นนี้สมดุลทั้งพลัง ความสะดวกสบาย และความประหยัดพลังงาน ในยุคนี้รถไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะแต่ยังสะท้อนถึงไลฟ์สไตล์และบุคลิกภาพ การขับ Mercedes C สามร้อย จึงเป็นการบ่งบอกถึงความหรูหรา ความทะเยอทะยานและการใส่ใจคุณภาพ มันคือรถที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับดีไซน์เหนือกาลเวลา ทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความสดใหม่และความคลาสสิก ในวิดีโอนี้คุณจะได้เห็น C สามร้อย ในทุกมุมไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกสุดโฉบเฉี่ยว ภายในที่หรูหราและคลิปทดสอบการขับที่เผยให้เห็นสมรรถนะและการควบคุมที่ยอดเยี่ยม Ride Culture ตั้งใจมอบประสบการณ์ที่ครบถ้วนเพื่อให้คุณได้เห็นว่าทำไม C สามร้อย ถึงเป็นหนึ่งในซีดานหรูที่โดดเด่นที่สุด ถ้าคุณรักในความหรูหรารถที่ทรงพลังและการออกแบบที่เหนือระดับวิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณอย่าลืมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ Mercedes C สามร้อย ใต้คลิปและบอกเราว่าคุณคิดว่ามีอะไรที่ทำให้มันแตกต่างจากรถรุ่นอื่นในคลาสเดียวกัน ขอบคุณที่กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของ Ride Culture เราภูมิใจที่ได้แบ่งปันเรื่องราวของ Mercedes C สามร้อย กับคุณและเราจะยังคงนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับรถหรู รถสมรรถนะสูงและวัฒนธรรมยานยนต์ให้คุณได้ติดตามต่อไป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าที่ Ride Culture ที่ซึ่งความหลงใหลได้มาบรรจบกับถนน จนกว่าจะถึงตอนนั้นขอให้คุณเพลิดเพลินกับการเดินทาง และรักษาวัฒนธรรมแห่งการขับขี่ให้คงอยู่ตลอดไป